สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการอีสานเช้านี้นะคะ วันนี้พ้อกันวันพุธที่ สิบสาม มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันนภาพรต่อพลและกับคุณปิยพงษ์เคียนทวายค่ะ
ติดตามข่าวสารกับอีสานเช้านี้กันได้ครับสามโมงเช้าจนถึงสี่โมงเช้าครับทุกมื้อครับเจ็ดมื้อติดตามกันได้ในช่วงเวลานี้ครับกดหมายเลขสิบเอ็ดครับเบิ่ง NBT ทีวีอีสานบ้านเฮาครับหรือจะเป็นทางออนไลน์สองช่องทางแฟนเพจ Facebook NBT UBON YouTube Channel NBT สิบเอ็ด อุบลหรือจะเป็นศูนย์ สี่ ห้า สอง แปด หนึ่ง สาม เก้า สามที่ชมรายการเข้ามาได้นั่นเองนะครับมื้อนี้เริ่มต้นบรรยากาศนะครับเรื่องของชุดแต่งกายของผู้ประกาศกันแน่
ค่ะกำลังว่าจะแซวคุณปิยพงษ์อยู่มื้อนี้แบบว่าใส่ผ้าขาวม้ามาแมทกับชุดเสื้อสูทเข้ากันลงโตนะคะ
ครับ ยึดตามคอนเซปต์ของท่านนายกรัฐมนตรีครับมันบอกว่าผ้าขาวม้านี่สามารถจะไป match กับชุดสากลกันได้
ค่ะ
นะครับต้องบอกว่าคือโดนยูเอจะใส่แบบใดเนี่ยจะเอามาวิธีการพาดพาดข้อซื่อๆหรือจะเอามาเป็นแบบคล้องข้อนะครับแต่ว่าก็ถือว่าเอามาใส่แบบนี้แล้วเนี่ยก็ถือว่าได้อีกเป็นอีกเอกลักษณ์หนึ่งอีกรูปแบบหนึ่งก็ได้แทนการสวมแบบแบบผูกเนคไท
ค่ะ ค่ะ
อ่า
แต่ว่าจริงๆแล้วผ้าขาวม้าก็มีประโยชน์หลากหลายค่ะคุณผู้ชมคะคือผ้าขาวม้านี่คืออยู่กับคนอีสานมาตั้งแต่เกิดมาเราก็เห็นผ้าผ้าขาวม้าเลยนะคะเพราะว่ามีประโยชน์หลากหลายบ่ว่าจะเป็นเรื่องของการสวมใส่ก็ได้นะคะหรือว่าจะเป็นการบังแดดก็ได้แต่ว่าพี่น้องบ้านเฮาทางอีสานเพิ่นก็จะเอามาผูกเป็นอูเป็นเปนอนกวยลูกแบบนี้ก็ได้คือกันนะคะแต่ว่าผ้าขาวม้าที่ใส่มามื้อนี้ค่ะคุณผู้ชมคะเป็นเสื้อที่มีความสวยงามตัดเย็บอย่างประณีตนี่คือผ้าขาวม้าจากจังหวัดอำนาจเจริญภายใต้แบรนด์นุชบานะคะซึ่งคุณนุชบาเองค่ะเพิ่นได้มองเห็นเรื่องของอ่าเขาเอิ่นว่าการตำหูกอยู่ในหมู่บ้านนะคะหรือว่าการทอผ้านี่แหละค่ะแล้วเพิ่นก็ไปเอาผ้าขาวม้าจากชุมชนต่างๆในพื้นที่ของจังหวัดอำนาจเจริญทุกๆหม่องทุกๆบ่อนเพิ่นก็เอามาเฮ็ดเป็นแบรนด์ภายใต้ชื่อว่านุชบามีทั้งกระเป๋ามีทั้งเสื้อนะคะคุณผู้ชมคะจนเป็นที่มาของคำว่าผ้าขาวม้าเงินล้านนั่นเองนะคะกะนะเชิญชวนให้คุณผู้ชมเนาะนะคะมาสวมใส่ผ้าขาวม้านำกันค่ะมีเป็นคอลเลกชันกระเป๋าก็มีคือกัน
ครับผมฝากเข้ามาเองนี่แล้วก็บอกว่าแล้วอีสานบ้านเฮาเองจะสังเกตได้จังไดแต่ละพื้นที่เพิ่นก็จะมีบอกว่ารูปแบบการนำเสนอและก็วิธีการถักทอแตกต่างกันไปมาทางอำนาจก็จะเป็นทรงนี้
ค่ะ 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 ค่ะ
นะฮะแต่ไปทางร้อยเอ็ดก็จะเป็นอีกแบบนึงเพิ่นออกแบบแบบหลากสีเลยหรือจะเป็นทางเงินไปทางอีสานตอนบนแน่ก็จะมีอ่าเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันถือว่าเป็นอีกหนึ่งรูปแบบในการส่งเสริมเพิ่นบอกว่าในส่วนของท่านชัยวัชรงค์เพิ่นบอกว่าสินค้าแบบนี้ครับผ้าขาวม้าเองนี่เป็นสินค้าที่ต่างชาตินิยมมาซื้อ
ค่ะ
เพิ่นบอกว่าราคาบ่แพงแต่สามารถเอาไปใส่แล้วนี่มันว่าประทับใจเพราะว่าเนื้อผ้าแล้วก็การใส่จะไปใส่ไปตัดตกแต่งเป็นเครื่องแต่งกายนี่สามารถออกแบบได้หลากหลายที่สำคัญคือราคาถูกพร้อมนะฮะอ่ะก็เป็นอีกหนึ่งรูปแบบอยากจะส่งเสริมนะครับในเรื่องของผ้าบ้านเฮาหรือผ้าขาวม้านั่นเองพื้นที่ใดมีสินค้าหรือเจ้าของร้านผลิตภัณฑ์อยากจะให้ซอยโปรโมทนะครับว่าแนะนำว่าตอนนี้มีแบรนด์เจ้าของมีการทักทอกันแบบใดสามารถส่งเข้ามาทางแฟนเพจ
ค่ะ ค่ะ
Facebook NBT UBON อีกหนึ่งช่องทางเขาจะซอยโปรโมทให้สินค้าผลิตภัณฑ์ของอีสานบ้านเฮากันครับ